แรนดอมหนึ่งนาทีมีคำตอบกับ Minerva tarot พลังรักของคุณ พลังงานความรักของคุณนะคะ มันเปรียบเสมือนรักที่รอคอยได้ รักที่เอาชนะความกลัว รักที่อบอุ่นอ่อนโยน และรักที่หนักแน่นมั่นคงนะคะ แม้จะมีความร้อนแรง และก็ความเสน่หาอยู่บ้างนะ แต่มันก็เป็นรักที่อบอุ่นอ่อนโยนเอาใจใส่ และพร้อมจะผจญภัยไปด้วยกันนะคะ เป็นรักที่บริสุทธิ์ และเป็นความลับเพียงสองคน เหมือนไม่ค่อยจะสื่อสารอะไรมาก แต่ก็เข้าใจความรู้สึกของกันและกัน มีความเป็นมิตรภาพและความรู้สึกที่ลึกซึ้งนะคะ พลังความรักของคุณนั้นเปรียบเสมือนได้กับพายุหมุนนะคะ ที่เหมือนหมุนให้ทั้งความรู้สึกที่เป็นมิตร ความรู้สึกที่อบอุ่นอ่อนโยน และทุกอย่างเหมือนเอามาปั่นรวมกันเป็นโกโก้คันเลยนะคะ เป็นพลังงานที่ดีค่ะ ใครที่ได้ไปก็คงจะน่าอิจฉาแย่เลยนะคะ สำหรับเรื่องราว พลังงานความรักที่คุณส่งมอบให้